สวัสดีครับเพื่อนๆก็ เนาะ ไม่ทันไรผมเมื่อวาน2วันที่แล้วผมบอกว่า เดี๋ยวถ้าเกิดกล่อง2มาเนี่ยเดี๋ยวจะแกะให้ดูกัน unbox ว่ามันมีอะไรเนาะถ้ามาอันเดียวก็ยังไม่ค่อยอยากแกะแล้วเมื่อกี้มี น้องเมย์ผู้มีบุญคุณ <laughs> ให้ข้อมูลผมตลอดเวลาช่วย ดูเรื่องอะไรนะ ที่คั่นให้ด้วยอ่ะทิ้งดงให้ดมโอเคน้องบอกว่ามีจะแกะไหม เอาแกะก็ชัวร์แกะแน่นอน นะเราก็ได้ดูพร้อมๆกัน ผมไม่มีคัตเตอร์ด้วยก็เลยจะต้อง ลุยกับกรรไกรนี่แหละคือขี้เกียจเดินลงไป อยู่ข้างบนขี้เกียจเดินลงไปนะงั้นเราก็จะมา unbox ตัว มหาเวทผนึกมารเล่ม18กันนะปฏิทินตั้งโต๊ะแผ่นอะคริลิกกุญแจตัวละคร33แบบ เอาแล้วนะเพื่อนๆจริงๆนะแพ็กเกจมันมามันดูแบบ อะไรอะ irrecoverable เลยอะคือผมคิดว่าถ้าแกะแล้วอะ กูใส่คืนเหมือนเดิมไม่ได้แน่ๆ <laughs> ดูจาก เมคอัพของมันแล้วนะผมว่าแกะแล้วแกะเลยกลัวจะหลุดออกเป็นชิ้นๆไม่ใช่แพ็กเกจแล้วแหละแต่เอ้าสัญญากับเพื่อนมาแล้วยังไงก็ ลุยพร้อมกันเอานะครับไม่พูดพร่ำทำเพลง มา unbox เจ้า ตัวนี้กันมัน ยังไงคือรับรองผมมั่นใจว่าผมต้องทำมันพัง <laughs> อย่างของเล่นอย่างอื่นที่ผมมีทุกอัน มันต้องพังเลย ยังไงสักทางหนึ่ง แต่เราจะพยายาม ประณีตที่สุดในแง่ unbox มัน นะเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้กันให้หน่อยแล้วกันแกะแล้ว เสียวไส้ อ่ะก็ลืมไปโอ้ยเรื่องนึงลืมไป ก่อนแกะพักก่อนทำใจนิดนึง สยามบอกว่าจะมีโปสการ์ด แถมให้กับทุกชุดเนาะทุกชุดใช่สรุปคือได้จริงสมมติคุณมันมีอย่างที่ผมบอกมันมี pre จับฉลากถูกไหมจับฉลากรอบหนึ่งจับฉลากรอบสอง รอบสามหรือเปล่าผมไม่มั่นใจคนที่จับฉลากเนี่ย รอบแรกจะได้ นะ <coughs> คนจะได้คูปองนะฮะ300 บาทเอาไปใช้เป็นส่วนลดในการซื้อสินค้าของคุณในรอบถัดไปนะครับ ก็ การ์ดเนี่ยคุณยังไงก็ได้การ์ดนี่คุณจะซื้อพอ หน้าเว็บจากของที่มันเหลือเขาขายหน้าเว็บคุณก็จะได้การ์ด มีสำหรับรอบแรกเท่านั้นน่ะที่รอบแรกคุณจะ ไม่ได้การ์ดนะเขาจะส่งแบบไม่มีการ์ดให้คุณเสียวไส้เล่นๆแล้วพออยู่ๆประกาศปั้งว่าเฮ้ย คุณจะได้การ์ดด้วยนะ อย่างอีผมเนี่ยที่ได้รอบแรกเนี่ยก็จะแบบเลิกลักเลิกลัก <laughs> เฮ้ย ไม่เห็นการ์ดเลยเว้ยการ์ดมันไปไหน <laughs> ก็เนี่ยเฮ้ยลนลานถามเพื่อนว่าเฮ้ยคุณได้ไหมนู่นนี่นั่นก็มีน้องคนหนึ่งบอกเฮ้ยเขาได้ เขาส่งแยกมานะผมก็อยู่นอกบ้านด้วยไงเราก็ กระวนกระวายละขับกลับโอเคพอขับกลับมาบ้าน ใจชื้น ใส่ซองยางมาให้นะการ์ดมันก็ใส่มาในเนี่ยเอาพูดง่ายเอาแผ่นโบชัวประกบ2อันเลยโบชัวประกบ2อันในการ์ดใส่ตรงกลางมาแล้วก็ใส่ซองมา แยกซองแยกส่งมาต่างหากซึ่งผมโอเคยกนิ้วให้สยามเฮ้ยใจคุณได้เว้ยคุณโปรนะ ส่งแยกมาให้เลยโปรมากขอชมนะครับซึ่งเพราะว่าถ้าเกิด ไม่ได้ก็จะเซ็งมากอ่ะผมตอนแรกคือถึงขั้นว่า กูจะกด <laughs> ผมจะกด สั่งอีกกองนึง <laughs> เพื่อจะเอาไอ้การ์ด แล้วอะแต่มันนึกได้เฮ้ยเรามีอีกอันกำลังมาเว้ยอาจจะได้อ่ะก็สรุปว่าอะไรรู้ไหมสรุปว่า pre ล็อตแรกสุ่มล็อตแรกที่ผมได้เนี่ย ได้ การ์ดแต่ส่งมาทีหลังส่งมาแยกนะส่วนรอบ2ที่ว่ามันมา ผมใส่ไป หลายชื่อนะผมชื่อแฟนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคือรอบ2เนี่ย <coughs> ตัวโปสการ์ดตัวเนี้ยใส่มาใน seal package มาเลยอยู่ข้างๆนะมาพร้อม voucher นู่นนี่นั่น ก็โอเคนะถ้าสมมุติใครได้สั่งอันเดียวแล้วสั่งรอบแรกใช่ คือมันจะให้คุณเสียวสันหลังเล่นว่าเฮ้ยคุณไม่ได้การ์ด <laughs> แล้วก็โคนกระวายล้นล้านว่าคุณทำไงดี <laughs> ก็โอเคสรุปว่าได้นะ แน่นอนเรื่อง ออกข้างทางนี่ผมเก่งนะดังนั้นเรากลับมากัน <laughs> เรากลับมาแกะ unbox อีกเล่มแพ็กเกจนี้ แกะมาแล้วครับ เสียใจธรรมดาผมไม่ค่อยอ่านผมไม่ค่อยแกะอะไรผมชอบเก็บไว้เป็นมือหนึ่งแต่อันเนี้ย มันโอเคซ้ำสองอันแกะก็แกะมาให้เพื่อนๆได้ดู นะ เราก็ได้เห็นด้วยแหละว่ามัน คืออะไรยังไงแต่มั่นใจเลยผมดูจากแพ็กเกจมันแล้วเนี่ย พี่แก ใส่คืนไม่ได้แล้วเนี่ยออกมาแล้ว ยังกับเปิด อะไรสักอย่างที่ฉันไม่สามารถเอากลับคืนมาได้ <coughs> แกะมาแล้วด้วยความทนุถนอมมันก็คือปก นะหลุดแล้วครับเริ่มหลุดแล้วครับ มันก็คือปกนะปกแข็งธรรมดาเนี่ยใส่ประกบไป คุณทำดีกว่านี้ได้นะสยามคือ ทำให้ผมเก็บคืนเหมือนเดิมได้จะดีกว่านี้เยอะเลย อย่างที่ผมคาดไว้แหละ ผมว่ามันไม่ได้ ก็เดี๋ยวทีละชิ้น นะ พูดง่ายๆเนี่ยดูเลยพี่แกเล่น คือพี่แกเล่นประกบอย่างนี้ นะ ปกแข็งประกบแล้วคุณก็เอา ดามเลย คือพี่แกดามเลย ดามกับกระดาษแข็ง <laughs> กระดาษแข็งบนกระดาษแข็งล่าง โอเค โอ้ยโคตรแย่เลยตรงนี้ เพื่อนๆติดเทปอ่ะ ติดเทป คุณติดเทป โอเค อ่ะ anyway ผ่านไปก่อน เก็บไว้เผื่อผมไปประกอบร่างเมื่อกี้เราบอกอะไรเราบอกมี ปกกระดาษแข็งเนาะ ก็ต้องเก็บอ่ะ เล่ม18นะ หน้าตาเหมือนกับ โปสการ์ดถูกไหม <coughs> ตัวนี้แหละ ตัวแพง นะ ตัวแพง ก็มีอะคริลิก มี พวงกุญแจ มีสายคล้องกุญแจเฮ้ย มันบอกเว้ย มีอะไรบ้าง ปึ๊บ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  เราไปดูกัน ภายในกล่องประกอบด้วย สำหรับประกอบพิมพ์ภาพ มีแผ่นอะคริลิก 1 2 3 มีรูป มีแผ่นอะคริลิก 1 2 3 มีรูป มีพวงกุญแจ 16 แบบ 2 แผ่น แปลว่าอะไร 16 แบบ 2 แผ่น มันก็ไม่ซ้ำนี่นะ มันเขียนว่าพวงกุญแจตัวละคร 16 แบบ 2 แผ่น ทำไมมันไม่เขียนว่ามี 32 แผ่น <laughs> ใครรู้บอกผมด้วย มันไม่ซ้ำอ่ะ ก็ดูนี่ไม่ซ้ำนะครับ ไม่ซ้ำอ่ะ นะ พวงกุญแจตัวละคร 16 แบบ 2 แผ่น คือคุณเธอก็เขียน 32 แผ่นสิวะ anyway อ่ะ แผ่นปฏิทิน 7 แผ่น ทำไม 7 แผ่น 2 หน้า โอเค พิมพ์ 2 หน้า สายคล้องกุญแจสำหรับพวงกุญแจ 32 เส้น บวกกับสำรองด้วยเป็น 33 เส้น เดาเอา ชิ้นส่วนโลหะสำหรับประกอบสแตน คูคุณพระเจ้าช่วย นี่ต้อง ประกอบเลยเว้ยเฮ้ย เอาวะ <laughs> มาถึงนี่แล้ว โอ้ย ผมพลาดไปเยอะ นี่จะทันไหมเนี่ย เอาเดี๋ยวแป๊บนึงนะ มันต้องแกะ โอ้ยพลาดมาเยอะ ผมต้องประกอบด้วยว่ะ เดี๋ยวค่อยมาแกะสติ๊กเกอร์แล้วกัน พลาดไปเยอะ ใครจะไปรู้ว่ามันต้องประกอบ ยังไงดี ไหนดี โอเค เดี๋ยวเราจะพยายามแกะสติ๊กเกอร์ No no not here shoot เพื่อนๆ มันไม่ได้ edit นะ วิดีโอผม edit ไม่เป็น นั้นก็ ทนกัน ได้แล้ว เปิดไปแล้วเว้ย no ไม่ได้ มีสติ๊กเกอร์อีกหน่อย โอเค ซื้ออีกหน่อยนึง โอเค มา เปิดจากข้างบน ฟับ เนี่ย เปิดออก เรียบร้อย ผมว่าผม นี่ ปฏิทิน หน้าตาปฏิทิน เขาบอกหน้าหลังนะ มีทั้งหมด7แผ่นใช่ไหมเอ่ย เมื่อกี้บอกไปแล้ว7แผ่น โอเค ก็ ตามนั้นแหละ ผมว่านะ ผมคงต้องทำอีก อันนี้คนเป็น unbox ดีกว่า แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาทำเป็นวิดีโอ ประกอบร่างอีนี่ดีกว่า เพราะผมว่ามัน โอ้โหหนักอะเพื่อนๆมันหนัก มันหนักเฮ้ยมันหนัก เฮ้ยหนักเลยอะ หนักหนักหนักเดี๋ยวนะ เฮ้ยมันหนักเว้ย ไม่คิดว่าจะหนักขนาดนี้ นะเนี่ยเดี๋ยวเราจะแกะแล้วเราจะวางอย่างนี้เพื่อไม่ให้หาย unbox โอ้โห โอ้โห จะรอดไหมเนี่ย โอ้โห เฮ้ย สรุปมันมีนี่7 7กับ7นะ ปฏิทิน7กับ7 2อัน7กับ7 2อัน ผมคาดว่าคงจะเป็นไปแปะ ให้มันอยู่ สักอย่าง อ้าว นี่ไง นี่ไง เดี๋ยวนะ เราทีละอัน งั้นคลิปนี้ตัดสินใจตอนนี้แหละ <laughs> เราจะเป็นคลิป unbox เดี๋ยวเราจะมีคลิปประกอบอีกอันหนึ่งเพราะมันยาว นี่ อุปกรณ์ที่ได้มา ได้ขาตั้งหนึ่งอัน ขาตั้งหนึ่งอัน แล้วก็สายคีย์ สายคีย์ เฮ้ย หรือผมไม่ประกอบดี ขี้เกียจแล้วว่ะ <laughs> ผมดูว่ายุ่งยากเว้ย นี่ แผ่นแรกมันมีทั้งหมดมันบอกว่ามันมีทั้งหมด3แผ่น แผ่นหนึ่งนะ แผ่นหนึ่ง แผ่นสอง แผ่นสองมีร่องร่อง แผ่นสองมีร่องร่อง นี่ร่องนี้สำหรับใส่เห็นไหม ร่องนี้สำหรับใส่อีปฏิทินนะ แล้วก็ เอานี่พวงกุญแจ โอ้ยพวงกุญแจคริลิกอะเป็นใสๆคริลิก ว้าว นะ ดู แล้วอันนี้ก็คือแผ่นอยู่ตรงกลางตัว ปฏิทิน แผ่นอยู่ตรงกลางตัวปฏิทิน ใช่ คือไอ้ตัวเนี้ย อีก2ตัวเนี้ยประกบกัน แล้วก็จะมีร่องตรงกลางไว้สำหรับใส่ ปฏิทินนะ แล้วข้างหลังตัวแผ่นตรงกลางก็จะมี กุญแจอะคริลิกใสๆให้คุณมาประกอบเอง ใช่ครับ 1,800 คุณต้องประกอบเองนะ 2,000 อาจจะเข้าประกอบให้ โอเค ผมเห็นผมก็เหนื่อยแล้วแหละ ผมว่าผมไม่ประกอบละช่างมัน <laughs> ตามนี้ก่อน ผมเป็นตัดสินใจตอนนี้แหละ มันจะคือวิดีโอ unbox เรื่องเล่ม 18 เรื่องทำไม่ทำเดี๋ยวผมไปดูอีกทีนึง ก็ภาวนาว่าผมสามารถ ใส่คืนมันได้ก่อนว่าผมจะใส่คืนมันอีท่าไหนยังไงดีนะ ก็เนี่ย แกะให้เพื่อนดูแล้วล่ะ ทำมาแล้วนะ พยายามแล้ว โอเค โอเค นี่เฮ้ยมันหนัก มันหนัก คุณภาพมันทำโอเค เพราะจับดูแล้วหนัก หนักอึ้งเลย เดี๋ยวดูว่ามันจะใส่ คืนไม่ได้ โอเค ผมว่าผมจบก่อนแล้วกันแหละว่าผมว่า เนี่ย เฮ้ย นี่ไง เดี๋ยวก่อนจบ มันมี instruction อยู่ข้างหลังนี้วิธีการใช้ นี่ ดู เฮ้ย ชั้นที่1 ชั้นที่2 แล้วก็ชั้นที่3เนี่ยเป็นไออัน อ๋อ ชั้นที่2คืออันที่มันมีสำหรับเสียบรู เห็นไหมนี่ ช่องสำหรับเสียบพวงกุญแจตัวละคร เฮ้ย เท่ คือมันมี3ร่องเสียบ ร่องหนึ่งเสียบปฏิทิน ร่องหนึ่ง แล้วร่องข้างบนเนี่ยมี2อันให้คุณใส่ ไอ้พวงกุญแจตัวละคร เพื่ออะไรไม่รู้ ก็อาจจะเป็นตามจำนวนปีอ๋อ 32 12 เนาะ 24 ไม่ เพราะอะไรไม่รู้ ทำไม 32 ไม่รู้ แต่ก็คือเนี่ย ข้างบนคุณสามารถเปลี่ยนได้ นะ เอาพวงกุญแจเสียบ กึกกึกกึกเข้าไป 1 อัน 2 อัน ปฏิทิน คุณก็เปลี่ยนตัวละครได้ทุกเดือนอะถ้าคุณจะเปลี่ยนอะ ฮะ ก็โอเคอยู่ เสร็จแล้วคุณก็ใส่นุ่งใส่น็อตประกอบนะ ผมเท่านี้ก่อนแล้วกัน ยาวแหละ ยาวพลาดไปเยอะ กลัวประกอบไม่เป็นด้วยอะโอเค ขอบคุณครับ